มางาน Motor Expo มองหาที่ปรึกษาการขาย DeepalPrimus สังเกตได้ง่ายๆค่ะ โลโก้ไพรมัสของเรา ที่ปรึกษาการขายยินดีดูแลและพร้อมให้บริการนะคะ
และมีรุ่นไหนที่น่าสนใจมีโปรเด็ดๆอะไรเราไปดูกันเลย
สิ้นสุดการรอคอยสำหรับ S05 BEV Max ตัว Long Range ที่มาพร้อมกับภายในสีดำ เปิดตัวราคาพิเศษภายในงานเพียง 999,000 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมระยะวิ่งไกลอยู่ที่ 560 กิโลเมตร ค่ามาตรฐาน NEDC พร้อมรับซองแล้ววันนี้ภายในงาน มองหาที่ปรึกษาการขาย DeepalPrimus นะคะ
และในรุ่น New S07 คันนี้นะคะ ได้ปรับเปลี่ยนในส่วนของลายล้อแม็กนะคะ ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ และใช้บันไดข้างของเราค่ะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ ไม่พอค่ะ New S07 คันนี้นะคะ ก็ได้ปรับเปลี่ยนในส่วนของช่วงล่างนะคะทำให้แน่นหนึบมากยิ่งขึ้นนะคะ เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ด้วยนะคะ แบตเตอรี่ของเรานะคะ เป็นแบตเตอรี่ LFP นะคะ ตรงนี้ก็ให้ในเรื่องของประจุไฟที่ค่อนข้างดีเลยนะคะ ในงาน Motor Expo ค่ะ S07 นะคะของเรานะคะ ให้ราคาพิเศษมาแล้วนะคะ อยู่ที่ 199,000 บาทนะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะ เมื่อดาวน์ 25% ผ่อน 48 เดือนนะคะ ดอกเบี้ยเพียง 1.98% นะคะ และยังมีประกันภัยชั้น 1 พรบให้อีก 1 ปีค่ะ
น้องง่วงหรือน้องลูมินของเราพร้อมรับแคมเปญพิเศษภายในงาน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 2,990 บาท หรือดอกเบี้ย 0% นาน 48 งวด หรือรับส่วนลดไปเลย 100,000 บาท ยังมีอีกหลายรุ่นพร้อมรับข้อเสนอพิเศษภายในงาน แล้วมาพบกับ DeepalPrimus ได้ที่ Impact Challenger Hall ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2568
หรือถ้าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาในงานพบกับ DeepalPrimus รามคำแหง และสาขาชลบุรี แล้วพบกันนะคะ
เรื่องรถให้ไพรมัสดูแล
เรื่องรถ ให้ไพรมัสดูแล
เรื่องรถให้ไพรมัสดูแล